เอาให้รวยงวดนี้แอดฟ้ามีตาให้มาแล้วน้าอ้วนเน้นๆอาจารย์กูยเซราะกราว สิบหกธันวาหกสี่ คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูใบแรกนะครับ สูตรบนล่างแม่นๆนะครับ ของจารย์กูยเซราะกราวนะครับ หรือจารย์ฟ้าใหม่นะครับ อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วติดต่อกันหลายงวดนะครับ งวดก่อนหวยออกนะครับ หกหนึ่ง แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ อาจารย์ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่แล้วหวยออกนะครับ สองห้าแปด นะครับ อาจารย์ให้เข้าบนตรงๆนะครับ อาจารย์ให้ห้าแปดนะครับ ตามกันต่อนะครับ วันนี้อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ ห้าเก้าหก นะครับ เก้าแปดหก ห้าหกสอง นะครับ สองหกสาม แปดสามสอง นะครับ เก้าสามหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหกศูนย์นะครับ อาจารย์ให้สามตัวบนนะครับ วันนี้ มาดูสองตัวบนล่างแม่นๆนะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนล่างมานะครับ เก้าหก นะครับ แปดหก นะครับ หกสอง นะครับ หกสาม นะครับ สามสอง แล้วก็สามหนึ่ง นะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนล่างนะครับ งวดนี้นะครับ อาจารย์ให้เน้นที่ห้าเก้าหก นะครับ เก้าแปดหก แล้วก็เจ็ดหกศูนย์นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับ สูตรสามตัวบนแม่นๆนะครับ ของน้าอ้วนนะครับ งวดนี้นะครับน้าอ้วนให้สามตัวบนมานะครับ แปดหกสอง นะครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สามเจ็ดสอง นะครับ น้าอ้วนให้เน้นที่สามตัวบนนะครับงวดนี้ แปดหกสอง นะครับ แล้วก็สามเจ็ดสอง นะครับ มาดูสองตัวบนล่างนะครับ ของน้าอ้วนนะครับน้าอ้วนให้มานะครับ หกสาม นะครับ หกสอง หกหนึ่ง แล้วก็หกศูนย์ นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับ มาดูอีกใบนะครับ สูตรเด่นบนล่างแม่นๆนะครับ ของแอดพฤหัสนะครับ งวดที่แล้วแอดพฤหัสให้เด่นบนล่างแปดนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ หวยออกบนห้าแปดนะครับ ออกล่างแปดสองนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ แอดพฤหัสนะครับ ให้เด่นบนล่างนะครับ ชุดเดียวนะครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ก็เลขเด่นบนล่างนะครับ ของแอดพฤหัสนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับแนวทางบนล่างแม่นๆนะครับของลุงหวังนะครับ งวดที่แล้วนะครับลุงหวังให้เด่นบนล่างสามแล้วก็แปดนะครับเข้าแปดนะครับ อาจารย์ก็ให้สองตัวบนล่างมาแปด ห้านะครับเข้าตัวกลับนะครับหวยออกบนห้าแปดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้ลุงหวังให้เด่นบนล่างมาสามแล้วก็หกนะครับ ให้เน้นที่สามนะครับวันนี้ อาจารย์ให้สองตัวบนล่างคู่เงินมานะครับสาม หนึ่งนะครับสาม สี่ สาม หก สาม แปด หก สาม หก สี่ หก แปดแล้วก็หก เก้านะครับ อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับเก้า สาม แปดนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขสามตัวบนแม่นๆนะครับ ของแอดฟ้ามีตานะครับอาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับ งวดที่แล้วหวยออกสองห้าแปดนะครับ อาจารย์ให้เข้านะครับเข้าห้าแปดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ ห้าหนึ่งหกนะครับ ตัดเล่นสองตัวก็จะได้ห้าหนึ่งนะครับหนึ่งหกนะครับแล้วก็ห้าหกนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนแม่นๆนะครับของแอด ฟ้ามีตานะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับสูตรเด่นล่างแม่นๆนะครับของแอดนานะครับ อาจารย์ให้เข้ามาแล้วนะครับ สองงวดติดแล้วนะครับ งวดที่แล้วหวยออกล่างนะครับแปดสองนะครับอาจารย์ให้เข้านะครับเข้าแปดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดนานะครับให้เด่นล่างมานะครับหกแล้วก็แปดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรเด่นล่างหกแล้วก็แปด นะครับงวดนี้นะครับของแอดนานะครับ มาดูสูตรสามตัวบนแม่นๆนะครับของจารย์ธันวานะครับหรือแอดวาวานะครับ งวดที่แล้วนะครับจารย์ให้สามตัวบนมานะครับห้าแปดสองนะครับเข้านะครับ เข้าตัวโต๊ดนะครับหวยออกบนนะครับสอง ห้าแปดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้จารย์ให้สามตัวบนมานะครับ ห้าสามหนึ่งนะครับห้าสามสองนะครับห้าสามสี่นะครับ สามสามหนึ่งนะครับสามสามสอง สามสามสี่นะครับ เก้าสามหนึ่ง เก้าสามสองแล้วก็เก้าสามสี่นะครับ อย่าลืมตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับสามหนึ่ง สามสอง สามสี่นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับสูตรล่างแม่นๆนะครับของฟ้ามีตานะครับ งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้เด่นล่างมานะครับแปดนะครับ เข้าล่างนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออกแปดสองนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้เด่นล่างมานะครับหกนะครับ อาจารย์ให้สองตัวล่างมานะครับงวดนี้หกหนึ่งนะครับหกสอง หกสี่นะครับหกสาม หกศูนย์แล้วก็หกเจ็ดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับสูตรเด่นล่างแม่นๆนะครับของแอดฟ้ามีตานะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับสูตร สองตัวบนล่างนะครับของแอดโก้นะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ให้เด่น บนล่างมานะครับห้าแล้วก็หนึ่งนะครับอาจารย์ให้สองตัวบนล่างมานะครับงวดนี้ หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับห้าเจ็ดนะครับห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรสองตัวบนล่างนะครับ ของแอดโก้นะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับสูตรบนล่างนะครับ ของเสือตกถังนะครับพลังเงินดีนะครับงวดนี้นะครับอาจารย์ให้ เด่นบนล่างมานะครับสามแล้วก็เก้านะครับ อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับงวดนี้ แปดสามเก้านะครับ สามหกสี่นะครับสามเก้าห้า ห้าสี่เก้านะครับหกสามศูนย์นะครับหกสามหนึ่งนะครับศูนย์เก้าหก แล้วก็ศูนย์เก้าแปดนะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนล่างมานะครับงวดนี้นะครับสามเก้านะครับสี่เก้าเก้าหก หนึ่งสามเก้าหกเก้าสามสี่สามเก้าแปด สามหนึ่งห้าเก้าสามศูนย์แล้วก็สามสี่นะครับ อาจารย์ให้กันเบิ้ลงวดนี้นะครับแปดสามสามนะครับสามหกหกนะครับสามสามสี่สี่หกหกเก้าเก้านะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับสูตรเล่นบนแม่นๆครับของเอาให้รวยนะครับ ของแอดมุกนะครับ อาจารย์ก็ให้เด่นบนเข้ามาแล้วนะครับหลายงวดนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่นบนแปดนะครับเข้าบนนะครับอาจารย์ให้สองตัวบนมาแปดห้านะครับ เข้าตัวกลับนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออกห้าแปดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้เด่นบนมานะครับสามนะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนมานะครับศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม สองแล้วก็สาม สี่นะครับ แล้วมาจับคู่กันนะครับกับเด่นบนล่างนะครับของแอดพฤหัสนะครับก็จะได้ชุดเดียวนะครับคู่โต๊ดบนนะครับงวดนี้ศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับเด่นบนแม่นๆนะครับของแอดมุกนะครับเอาให้รวยนะครับ และแอดพฤหัสนะครับงวดนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ